ครับ
มหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยตั้งอยู่ภาคไหนอ่ะ
ภาคไหนอืมมอบนอยู่สี
สีแดงภาค
พวกเรามาจากไหน
ภาคพิสดารสีฟ้าภาคกลางสีส้มอีสานบ้านเราสีเขียวภาคใต้
กดตามสีนะครับหมดเวลาแล้วสามสอง
กดตามสี สองหนึ่งกดเลยกดเลยเออหมดเวลา โอ้ตอบกันเยอะนะ
ห้องนี้เก่งที่สุดเลย
เร็วเร็วอ่ะรู้สึกว่าแบบคล่องอ่ะคล่อง
อ้าวพวกเราปรบมือให้ตัวเองหน่อยห้องนี้เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ยตอบเกือบครบทุกคนอ่ะ
มีสติ มันจะเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยว
ข้างหลังเห็นไหมมาข้างหน้าได้นะ
ข้างหลังข้างหลังพอมองเห็นนะอ่า
สี่คนนี้มันไข่ไข่ไข่
เดี๋ยว
ภาคใต้คืออะไรครับ
หมายความว่า อีสานอีสานใต้หรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับอีสานใต้อันนี้คือภาคใต้พวกพัทลุงสงขลาอะไรเงี้ย
อ่า
เออนะครับ เอาภาคพิสดารไม่มีไม่เอา
เอาไม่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 
ภาคกลางไม่ใช่นะครับเราอยู่ภาค อีสาน
อีสานบ้านเฮานะครับมหาลัยอุบลนี่ก็อยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
เรามาดูดีกว่าว่าใครกดเร็วกดถูกและกดเร็วจะได้คะแนนนะครับ
นะครับ อ่า
ว้าว
อะไรนะ อุ๋งอิงกับเบลอุ๋งอิงกับเบลอยู่ไหนโอ้ย
อุ้ง ตอง
ตองเนยแป้ง
เนย แป้ง อาม่า
อาม่าวะ
อาม่า
อาม่าอาม่าอยู่ไหนอ่ะ
อาม่า
อ๋อโอ้แก๊ง เอ เอ็ม เอ เอ เอ็ม เอ
อาม่า
เขาอาจจะเป็นชื่อเท่ๆแบบ เอ เอ็ม เอ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อาม่าหรือว่าอ่านว่าอะไร อ๋อ
อ๋อ
โอเค สามคน
โอ้ yes
อ้าวมีสามข้อข้อข้อหนึ่งยังสนุกขนาดนี้นะข้อสอง
ข้อสอง
ดูดีๆนะทีนี้
ต้องถูกและเร็วที่สุดนะครับ เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้ามากที่สุดอ่ะ
เกาะอะไร เสาไฟฟ้ามากที่สุด
เกาะอะไร
สีแดง
เกาะสมุยเกาะภูเก็ต
สีน้ำเงิน สีเหลือง
เกาะแน่นๆนะน้องนะ
สีเขียวล่ะ
เกาะกลางถนนฮะ
อ่ะตอบตอบจะหมดเวลาแล้วนะ
สิบเก้านะโอ้
อ้าว
เอาหมดเวลาแล้ว
ตอบตอบเสร็จก่อน โอ้
เดี๋ยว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 
ห้องนี้ไม่หลงทางเลยดูดิ
มีสติอ่ะ
มีสติมาก
เห็น เออ เดี๋ยวนะเกาะสมุยกับเกาะภูเก็ตเกาะภูเก็ตมันเป็นส่วนหนึ่งของสุราษฎร์นะ
ภูเก็ตคือ
ไม่ได้เกาะภูเก็ตคือจังหวัดเออแต่เกาะสมุยส่วนหนึ่งของสุราษฎร์
จังหวัดภูเก็ต อันนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้จังหวัดอะไรครับอาจารย์น้ำ
ก็มันก็
ทีนี้ อ่ะข้อสุดท้ายยากนิดนึงนะเป็นคำถามชีววิทยา
เกี่ยวชีวะนิดนึง
พวกพวกเราต้องมีสาระบ้างออกไปจากห้องเรา
เขาเรียกว่าเป็นแบบเออเป็นพฤติกรรมของสัตว์นะครับ
อ่า ข้อใด
ข้อใดไม่ใช่สัตว์สังคม
อ่าเครียดละเครียดสีแดง
ยุง
สีน้ำเงิน
ม้า
เหลือง
หอย
สีเขียวนี่ล่ะ
ฮิปโป
อ่ารีบตอบอีกสาม
คือคำว่าสัตว์สังคมมันหมายถึงว่าสัตว์ที่อยู่กันเป็นกลุ่มแล้วก็มีการสื่อสาร
ปฏิสัมพันธ์กัน
อ่ามีการปฏิสัมพันธ์กัน
หก ห้าสี่สาม
อ่า โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย ชี้ชะตาเลยชี้ชะตาเลย
ชี้ชะตาเลย
ข้อนี้คำตอบคือฮิปโป
ฮิปโป
ไม่ใช่สัตว์สังคม
เดี๋ยวนะ ไอ้คำว่าสัตว์สังคมเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราสื่อสารกันเนี่ยเราใช้ ใช้อะไรครับ
ใช้อะไร
ลายยุงมีลายไหม หมามีลายไหม หอยล่ะ แล้วฮิปโปมีลายไหม เออฮิปโปไม่มีลายเพราะฉะนั้นฮิปโปไม่ใช่สัตว์สังคม โอ้
<laughs> เอาอย่างนี้เลยบอก
ก็ได้นะ
<laughs> ข้อนี้ตอบฮิปโปนะครับ เออ เอาฮิปโปลายไม่มี
ฮิปโปไม่มีนะ
อ่า มาดู คนที่ได้รางวัลคือ แทนแทนแทนอุ้ย
องอิงกับเปล
อ้าวปรบมือ
อ้าวปรบมือให้องอิงกับเปลหน่อย